สวัสดีครับวันนี้ พาไปซื้อนะครับ พาไปซื้อแต่วันนี้ทำไมเราเราอยู่ที่เต็นท์
วันนี้ก็พาไปซื้อแหละครับ อี พี พาไปซื้อ แต่ว่า ไม่ได้ออกนอกสถานที่ เพราะว่าจังหวะที่เรา ไปซื้อรถอีกคันหนึ่งอ่ะ เจ้าของรถเขาเอารถมาทิ้งไว้ให้ ก็เลยต้องดูในสถานที่ ก็มาจอดในห้องแอร์ให้มันเย็นหน่อย <laughs> จะได้คุยได้ยาวๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้เป็น Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์
หนึ่งจุดห้า
เอส ตัวท็อปสุดเลย ออกห้างน่าจะล้านสองมาคันนี้
อืม
แต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่าโอ้ของแต่งน่าจะมีล้านต้นๆอ่ะ ถ้าเป็นสมัยสักปีสิบเจ็ดปีสิบแปดสักสามปีที่แล้วคันนี้สุดแบบสุดที่สุดแล้วนะ เพราะเจ้าของเก่าเขาบอกว่าทำมาตั้งแต่ปีสิบเจ็ด
อืม
ก็สามปีแล้ว ถ้าสามปีตอนนั้นใส่ของขนาดนี้แล้วถือว่าสุดที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น monoblock ยังไม่ยังไม่ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่
อ่าฮะ
โอเคก็ลองดูรถกัน ไปเป็ก ภายนอกแม่งแทบไม่ต้องดูเลยแม่งสวยจริง ด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาเก็บหมดเลยอ่ะ เก็บแบบ สวยมากกันชนหน้าหลังเป็นไทอาร์มั้งเนี่ยใช่ปะ
เป็นไทอาร์ใช่
ไทอาร์หน้าหลัง ของแท้ปะวะ น่าจะไม่แท้ไฟเบอร์เลยอะ ฝาหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะไซอะไรนะอะไรนะ
ใส่ใส่ใส่บันใส่
ไซบันไซบอลอะไรอย่างอะผมก็ไม่ค่อยแม่น
อ๋อ
แล้วก็มีอะไรอ่ะ ฝาท้ายคาร์บอน
หางหลัง
หางอะไรวะ วาลิส หางวาลิส
อืม
หางนอกคือแม่งสวยมากอะ ล้อก็มากับ ไอสามสิบ
R R E สามสิบ
ยอดนิยมอยู่แล้ว
แปด
ขอบสิบแปด
อ่าฮะ
โหชุดนี้เบิกต้องมีแสนใช่ปะประมาณแสน
แสนฝ่า
ยาง ไอ ศูนย์แปด แล้วก็เบรก เอ็น เอส เอ็น เอส หก จานสามห้าห้าเบิกใหม่
ใส่สเกิร์ตข้างเป็นคาร์บอน
เออสเกิร์ตข้างเป็นคาร์บอน ก็ไม่มีอะไรนะ มีฝาหน้ามีลิ้น ภายใน โอ้โห ดิฟฟี่มันจะเยอะไปไหน ดิฟฟี่กี่ตัวเนี่ยหก
หกตัว
แซดดีสองวัดรอบอีกตัว นี่อะไร display เหรอ
display ครับ จอ display Defi display อีกหนึ่ง
display ตัวล่าสุดอีกหนึ่งตัว
เห็น
บอกอะไรเนี่ย ที เอสจี
บอกรู้สึกจะเป็น ที เอส จี นะฮะ
น่าจะเป็น limited นะ
ใช่
เห็นเขาเบิกเบิกเป็นแสนเลย คิดโง่ๆเล่นๆนะ เบรกหน้าหลังเนี่ย ช่วงนั้นน่าจะสองแสนเจ็ดล้ออีกแสน ยางอีกสามหมื่น Defi display ไอ้ Defi หกตัว ตอนนั้นก็ประมาณสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นนะ
แซด ดีตัวละหมื่นสามสองตัว
display
แล้วก็วัดรอบใหญ่อีกตัวหมื่นห้านะ display ต้องมีหกหมื่นชั่วโมงนั้นอะ บอกนี่ก็ แสน แสนต้น
แสนหน่อยๆ
รางอีกสามหมื่นนะโช้คอีกโช้ค อาร์ เอส อาร์ไอสปอร์ต
อาย ได้
ตอนนั้นเขาบอกเขาเบิกเปิดเบิกเบิกมาแปดหมื่น
อือหือ
ก็น่าจะถึงอะตอนนั้นอะเพราะสามปีแล้วน่าจะถึง ยังไม่รวมฝาหน้าฝาหน้าฝาหน้าต้องมีเท่าไหร่วะ
ตอนนี้ สี่หมื่นห้าหมื่นต้องมีตอนนี้
สี่หมื่นห้าหมื่นต้องมีอะ
ใช่ตอนนี้เฉพาะของแต่งนะ จะจะเฉียดล้านเข้าไปแล้ว
อืม นั่นแหละเฉพาะชุดเครื่องก็ต้องมีห้าหมื่นอะ รอบตัว ท่อไอเสียไทเทเนียมทั้งเส้นแบบยาวตั้งแต่หัวเลยยันปลายก็ตีไปเลยประมาณสักสี่ห้าหมื่น
อ่าฮะ สี่หมื่น
ตัวประมาณล้านนึงอะของอะ <coughs> ไม่รวมเครื่องเสียงนะมีเครื่องเสียงด้วยเนี่ย คราวนี้ remap ใช่ปะ
ใช่
remap ยี่สิบ
เครื่องเดิมๆ remap เฉย
บอลทูเลส
ๆอืม
ผมไม่รู้จักหรอกแต่เขาบอกมา โอเคก็มีประมาณนี้นะแต่ของแม่งเยอะว่ะ โดยรวมผมพูดเลยว่าแม่งแม่งแบบ แม่งสวยอะซิ่งแบบซิ่งจ๋าคือแม่งสุดอะ ไม่ค่อยเจอ F เอฟ ซี สุดประมาณนี้มานานแล้ว
ก็
เราดู body หน่อย อืม body สวย body สวยเลย อ๋อนี่อีกค้ำคัดโกะรอบคันอีกใช่ปะ
อืม
บางคนบอกรถกลับสีต้องต้องชน ผมว่าไม่จริงอ่ะ
ก็ไม่เสมอไปนะ
ไม่จริง ผมผมอย่างพวกผมอย่างเงี้ยผมชอบใส่สีแดงใช่ไหมตอนนั้นซื้อสามห้ามาเป็นสีดำก็กลับแม่งเลย แล้วแต่คนชอบมากกว่าครับ คือถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ไม่เปลี่ยนสีมันก็ไม่แหวกอ่ะ แล้วอย่างที่รู้ผมผมชอบรถสีสีแดงอยู่แล้วอ่ะ ขอให้ส่งมาเหอะสีแดงอ่ะสู้ขาดใจอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรา
ไปลองหน่อยเพราะ
ลองขับไหมลองหน่อยนะ
ใช่ ลองหน่อยเพราะว่าคันนี้เรายังไม่ได้ลองกันเลย
เออไม่ลองเลย ตังค์ยังไม่จ่ายด้วยสดปะล่ะ ตังค์ยังไม่จ่ายด้วยโคตรสดเลยอ่ะก็ลูกค้าเราไม่ได้รู้จักกันนะครับแต่เขาไว้ใจเราเพราะว่าเราไม่เห็นรถเราก็ไม่กล้าจ่ายตังค์
ใช่
แต่เขาบอกว่าพี่ไม่เป็นไรผมทิ้งไว้ให้พี่เลยเดี๋ยวผมร่วนกลับมาเคลียร์ให้ผมแล้วกัน ก็ลูกค้าใจมาเราก็ใจไปครับเรากลับมาเนี่ยต้องโอนตังค์ให้เขาละ
ได้
ไป
โอเคก็เดี๋ยวไปลองกัน
แล้วเนี่ยเบาะแม่ง bucket seat อีกแล้ว โอเคก็ออกมาแล้วลองหน่อยสิ ทำไมเขาถึงชอบขับกันจังวัยรุ่น เอฟ เค อะ โอเคอะ มันตึงดีว่ะ ไม่น่าคนมาถึงชอบขับ
มันดึงไปวืดเลยนะ
ใช่ เรื่อยๆอ่ะ เมื่อกี้แป๊บเดียวร้อยยี่ร้อยสาม บูทเท่าไหร่วะ โอ้ยเหี้ยบาร์หนึ่งเลยเหรอ เนี่ย บาร์หนึ่ง ทำไมโหดร้ายจังวะ ท่านงท่านั่งมันได้เลยวะ ไม่แข็งเลยอะ
ขับสบายนะขับง่าย
ชิว เออ อย่างว่าแรงด้วยขับใช้งานจริงได้ด้วยคนมันถึงชอบอะ รถมันใหม่ด้วยนะมั้ง
ใช่ใช่
มันใหม่ แต่คันนี้ขับมาหลายคนต้องมองอ่ะ
ของควบมากทรงดีมาก
อืม เกียร์เบรกแม่งหนึบชิบหาย กูจะดู Defi ตัวไหน <laughs> Defi แม่งเยอะชิบหาย ว่าชั่วโมงนั้นต้องใช้คำว่าสุดต้องสุดแล้วนะ มันเลยเป็นแบบนี้
ใช่
จริงแม่งใช้ตัวเดียวก็เหลือแร่แล้ว Defi ไป มันตึงดีว่ะ แต่พี่เคยขับคันหนึ่งที่ที่เป็นแบบสามร้อยกว่าม้านะ มันก็ดึงอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะแบบวืดวืดวืดอย่างเงี้ย
เออ
พี่ว่าขับอย่างเงี้ยกำลังดีไม่เหนื่อยไม่ไม่เจ็บตัวเพราะว่ารถใหม่มันพังง่ายอ่ะรถมันไม่เหมาะสำหรับเอาเรามาโมเครื่องอ่ะ
อ่า ใช่
แม่ง Honda แม่งถ้าแม่งตัวใหม่ออกมานะ ถ้าแม่งเป็น dual clutch นะอืมไอ้เหี้ย
โหเฟี้ยวเลย
เนี่ยเครื่องตัวนี้แหละจะเป็น dual clutch แล้วแม่งมันเลยล่ะ เปลี่ยนเกียร์แม่งบับบับบับอย่างเงี้ยนะโหเหมือน Scirocco เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แม่งเสือกใช้ ซี วี ที คือมันสามารถขับไปได้ทุกวันแบบ ไปเที่ยวเล่นได้ไปขับมิตตรง meeting ได้ไปต่างจังหวัดได้อะ
ใช่
รถมันใหม่อ่ะมันไม่พังหรอกถ้าคุณไม่ไปยุ่งกับมันมากอ่ะคุณไม่ซนอ่ะ
อ่า
เอาแค่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
remap ตรงนี้ยี่สิบผมว่ากำลังดีนะ แต่หนึ่งเลยที่ชอบมันคือแม่งเป็นรถที่ รูปลักษณ์ภายนอกแม่งดูแพงอ่ะ ยิ่งสีแดงนะโหแม่งเจิดจ้าเหลือเกินอ่ะ ชอบมากสีแดงฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ย ก็ตอบโจทย์นะแบบนะ
ใช่ ใช้งานได้
วัยรุ่นใช่
ซิ่งได้
ใช่
ด้วยความเดิมๆอัตราเร่งมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ใช่ นี่ remap มาแม่งวิ่งดีขึ้นหน่อย
ทีนี้พอ remap เข้าไปยิ่ง ดีเลยอ่ะ
คือแล้วแบบเสียงโบอองโบออฟอย่างเงี้ย
ชัดเจน
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่สัก สักสิบปีหรือเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นได้ยินเสียงโบออฟจากรถคันไหนนี่แม่งคันนั้นแม่งเท่มากเลยนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
วันนี้แม่งรถบ้านแม่งก็มีโบออฟแล้วดูดิเสียงแล้วแม่งชัดด้วย เมื่อก่อนเนี่ยจำได้เลยสมัยเจ็ดแปดปีที่แล้วมันจะมีกล่องเสียงลอกอ่ะ
อ่าอ่าเป็นบวกออฟหลอก
เออ พอแตกเขาเรียกว่าฟิตฟิตอย่างนั้นอะไอ้เหี้ยตอนนี้แม่ง มันทันสมัยขึ้นอ่ะ ตอนนี้หันไป Honda Civic ทั่วไปแม่งก็ได้ยินแล้วอ่ะ
ใช่
อืม ชิลอ่ะ ชิลมากอ่ะ
เยอะ แอร์เย็นนะนั่นน่ะ
อืม เย็นเจี๊ยบเลยแหละ ลองวิ่งลึกๆดู อืม เย็ดเค
feel มันดีเลยมันไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
เย็ดเค เชี่ย โอเคเลยอ่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้ว คือรถมันทำความเร็วปลายได้ แต่มันไม่ได้ขึ้นแบบวาดขึ้นไปอย่างเหมือนสามห้าแต่มันก็วิ่งได้ ระดับหนึ่งความเร็วของมัน
มันไปเรื่อยๆนะ
เออ เนี่ยพอกดแม่งมาเลย อืม เนี่ย แป๊บแป๊บความเร็วขึ้นความเร็วขึ้น ตอบโจทย์อ่ะ เข้าใจแล้วครับ พวก เอฟ ซี เอฟ เค ที่เขาชอบดัน สามห้ากัน เขาเคยวิ่งอยู่ความเร็วสักบนทางด่วนสองร้อยกว่า แม่งก็ยังแบบเห็นไฟหน้าอยู่เลยอ่ะ ก็แสดงว่ามัน
ใช่
เออ ก็เข้าใจเขาแล้ว อารมณ์เขาว่าทำไมเขาถึงต้องดันต้องอยากเล่นอยากลอง แต่เวลาเราเล่นกันลองกันเนี่ย เราจะใช้อารมณ์นะเราพูดเราเราใช้กันว่าเฮ้ย
ใช่
เราขับด้วยกันสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ถือเป็นการทักทายกันบนท้องถนนไป
ใช่เหมือนกับทักทายกัน เพราะสมัยนี้ขับรถอะแม่งใจร้อนกันอะแป๊บแป๊บแม่งยิงเดี๋ยวยิงอีกแล้ว
ใช่
อืม ชอบมากเลยอะ ชอบเลยแหละก็คือคนกำลังประมาณเนี้ย รถล้านกว่าบาทเนี่ยโอ้โหแม่ง แม่งเฟี้ยวอะแล้วก็คันเนี้ยออกห้างล้านสองนะ
อ่าฮะ
ใส่ของไปล้านหนึ่ง ยังไม่รู้จะขายยังไงตอนแรกก็จะถอดของเพราะว่า ด้วยด้วยด้วยรู้ว่าคนอ่ะมัน เอ่อจัดไฟแนนซ์อย่างเงี้ยเราโปรโมชั่นอยู่ตอนเนี้ยออกรถศูนย์บาทถูกป่ะ
ใช่
เราก็เลยมองว่าให้เราถอดของออกไปเลย ของต้องของต้องขี้ขี้หมูขี้หมาต้องมีห้าแสนอะ ถอดของออกอะใช่ป่ะ
ใช่
ก็กะว่าถอดของอาจจะถอดล้อถอดเบรกถอดนู่นนี่นั่นออกไปแต่ว่าใส่ล้อซิ่งเหมือนเดิม มี Defi เหมือนเดิมแต่มัน Defi ก๊อปอะไรอย่างเงี้ยเอาเบาะเดิมเข้าไปใส่เข้าไปจากเครื่องยังอยู่เหมือนเดิมภายนอกอยู่เหมือนเดิมเนี่ย ขายสักแปดเก้าเก้าก็จะง่ายกว่าเนอะออกรถศูนย์บาทอะมันออกรถไปใช้เงินอะผ่อนแพงหน่อยแต่ว่าโอเคอะคุณรถได้รถอย่างนี้ไปแล้วคุณตอบโจทย์เลยแม่งวิ่งดีแรง
ก็ ใช่คือเอาไปคุณไม่ต้องทำอะไรเลย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ใช้งานเติมมันอย่างเดียว
เพราะแล้วสภาพเนี้ยเพราะผมขายเนี่ยโหต้องต้องมี ต้องมีล้านสามล้านสี่อ่ะเพราะของมันท่วมอ่ะเราซื้อมาแพงมาก
ร้าน ใช่
เพราะเราเห็นบิลแล้วเราก็ตกใจอ่ะเพราะมันขาดทุนทั้งรถขาดทุนขาดทุนทั้งของแต่งอ่ะใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคก็วันนี้มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยว ก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ถ้าทักมาแล้ว on air ปุ๊บเฮ้ยคันนี้มันระเบิดไปแล้วอ่ะคุณก็ซื้อตามนั้นไปแต่ถ้ายังไม่ระเบิด คุณก็โอเคถ้าคุณกำลังไหวคุณอยากซื้อรถที่สุดเลยคุณก็ซื้อคันนี้เลย
ใช่ก็ลองมาคุยกันดู
ไม่ต้องทำใหม่ใช่ก็ลองคุยดูก็ถึงเวลานั้นเดี๋ยวว่ากัน
ได้
ก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ก็คลิปนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะลงเป็นพาไปซื้อหรือจะเป็นรีวิวดี ก็ฝากพี่ๆน้องๆชอบก็ กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยเพราะว่า เราเนี่ยทำมาเพื่อให้ลูกค้าดูเท่านั้นในเพจเนี่ยคนดูเป็นแสนนะต่อคลิปอะ
ใช่
YouTube คนดูสองหมื่น สามหมื่นฮะมากสุดห้าหมื่น เราก็เข้าใจแหละเราไม่ได้หวังผลประโยชน์จากตรง YouTube อยู่แล้วเราแค่บอกให้ท่านกว้างขึ้นให้ลูกค้าเข้าถึงเรามากขึ้น เข้าใจเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเราทำด้วยวิธีไหนยังไง
เหมือนเราเราทำให้รู้ว่าเราไปซื้อรถยังไงเก็บงานยังไง
โอเค เราเราเราใช้อ่าเราใช้ชีวิตยังไงเราเราทำเราซื้อรถขายรถยังไงเป็นพิธียังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีค่าค่ามีตอนของเรา ก็บางบางงานก็จะมีความรู้บ้างนิดหน่อยปนเข้าไป
อ่าฮะ
เพราะพวกนี้เราบอกกันได้บอกกันได้แต่เราบอกกันได้ไม่หมดเพราะว่าต่างคนก็ รู้ไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ไม่ได้เก่งอะไรแบบ เฮ้ยเป็นพ่อค้า มาหลายปีเก่งมากไม่ใช่นะผมก็ยังถามคนนู้นคนนี้ว่าเอ้ยคันนี้รุ่นนี้เป็นยังไงยังไงก็ยังถามอยู่ ทุกคนมันต้องเรียนรู้ครับเราก็บอกได้ให้เราสิ่งที่เรารู้ชัวร์แล้วเงี้ยเราพูดได้ เราไม่รู้เราก็ไม่พูดดีกว่า โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ